บริษัท Design65 เราเป็นบริษัทออกแบบและรับตกแต่งภายใน เราเป็นทีมงานที่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าบ้าน คอนโด โรงแรม รีสอร์ท ทั้งในและต่างประเทศ ด้วยประสบการณ์ของเราและทีมงานมืออาชีพ จุดเด่นของ Design65 ค่ะคือเรามองว่าเราทำงานค่อนข้างจะเนียบเฉียบแล้วก็เร็วนะคะสุริรัตน์ขันกระโทกค่ะ หรือจิ๊กนะคะ Project Manager Design65 ค่ะ บริษัทเราไม่ได้บริษัทใหญ่โตอะไรนะคะ แต่ว่าเราก็ได้รับการยอมรับทั้งลูกค้า ทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการบ้านนะคะ คอนโด ออฟฟิศ โรงแรม รีสอร์ท อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย Design65 ก็ได้ก้าวกระโดดไปถึง เราได้ดูแลลูกค้าที่ต่างประเทศ ก็คืออย่างตอนนี้ก็คือจะเป็นประเทศมัลดีฟส์นะคะ คือจริงๆ ลูกค้าสามารถ จะตั้งงบประมาณมาได้เลยนะว่าโอเค พื้นที่เท่านี้มีงบประมาณเท่านี้ สินค้าหรือไม้เกรดไม้หรืออะไรเนี่ย เราก็จะพยายามใช้เกรดที่ดีที่สุดคุ้มค่าเงินลูกค้าที่สุด ความชำนาญของทีมช่างก็จะแบ่งคร่าวๆเลยก็จะมีช่างไม้ กับช่างสีนะคะ อย่างช่างไม้เนี่ยจะมีความ ชำนาญเกี่ยวกับการตัดไม้อะไรมาก คือสังเกตง่ายๆ เวลาลูกค้าไปหน้างานหรืออะไร ดูจากขอบไม้หรืออะไรเงี้ยค่ะ มันจะไม่มีแตกมีฉีกมีขาดหรืออะไรอะไรเงี้ยนะคะ ตัวอย่างนะ อย่างเช่นคอนโดสัก100ตารางเมตร หรือบ้านสัก100ตารางเมตร ช่างไม้เราเนี่ยสามารถทำเสร็จถ้าเป็นสไตล์ Modern นะคะภายใน1เดือน ซึ่งค่อนข้างเร็วมาก แล้วเราใช้ช่างแค่ 5-6 คนแค่นั้นเอง ในส่วนของช่างสี เนี่ยคือพี่ยกตัวอย่างของสีพ่นแล้วกัน สีพ่นเนี่ยถ้าบางคนหรือช่าง บางท่านเนี่ยอาจจะแค่ขัดแล้วพ่นเลยจบอะไรเงี้ยแต่ของเราไม่ของเรามีถึง 8 ขั้นตอนด้วยกัน ซึ่งลูกค้าที่ใช้บริการของ Design65 ในส่วนของเรื่องสี จะไม่ประสบปัญหาเกี่ยวกับรอยแตกร้าวเลย เรามีการอัปเดตงานให้ลูกค้าทางไลน์ซึ่งลูกค้าไม่ต้องมาหน้างาน สามารถติดตามผลงานของเราได้ที่ Facebook Fanpage และ IG ค่ะ รับประกันคุณภาพใส่ใจในทุกรายละเอียดไว้ใจ Design65 ค่ะ